ฮัลโหล สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Diablo สี่ เนาะ โดยวันนี้ช่วงนี้ผมจะเงียบๆไปหน่อยเพราะว่าผมฟาร์มครับผม <laughs> คอนเทนต์ไม่มีครับฟาร์มอย่างเดียว อ่า ตอนนี้เลเวล เก้าสิบห้า เนาะ เอ่อ คอนเทนต์วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องการฟาร์มช่วง ช่วง end game แล้วก็คือ สักประมาณ เก้าสิบ ขึ้นมาเนาะ แต่จริงๆอะผมผมฟาร์มแบบนี้ตั้งแต่เลเวลประมาณ แปดสิบห้า ละ แปดสิบห้า แปดสิบหก ก็คือจะลง Dungeon Nightmare แล้วก็ ตอนนี้มันมี buff buff จากเซิร์ฟเวอร์ที่ อัพอัปเกรดอัปเดตเรื่อง Dungeon Nightmare เนาะซึ่งจะทำให้วาร์ปไปที่ดันได้เลย แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นในการลง Dungeon มันเพิ่มขึ้นเยอะจริงนะครับ เพราะว่า อย่างอย่างที่ว่าผมฟาร์มมาตั้งแต่ช่วง แปดสิบ กว่าเนาะ แล้วก็ผมฟาร์มจนถึงประมาณ แปดสิบเก้า อ่ะ มัน พอมันวาร์ปปุ๊บอะขึ้นไวขึ้นไวกว่าเดิมเยอะคือสังเกตได้เลย เพราะว่าผมฟาร์มจากช่วงนั้นมาแล้วก็ผ่านจากช่วง buff มาพอดีเออ ก็เลยสังเกตได้เลย มาวันนี้จะมาลง เดี๋ยวลองดูกันว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่เนาะแล้วก็ เลเวลที่จะลงอ่ะเราจะเอาที่ base level ของเราเนาะของผม เก้าสิบห้า เราไปลบ ห้าสิบ จะเหลือ สี่สิบห้า เนาะ พอเหลือ สี่สิบห้า ปุ๊บอ่ะเราก็จะลงกุญแจช่วงที่ tier ประมาณ อ่าสี่สิบถึงสี่สิบห้า อย่างนี้ก็ได้ครับ เอาที่เราสบายที่เราไหวเนาะที่เราโอเค แต่ว่ามันแล้วแต่สายของคุณด้วย อย่างถ้าคุณเล่นสายมีดอ่ะ คุณก็อาจจะเป็น เอ่อ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ อะไรอย่างนี้ แต่ผมเล่นสายยิงผมสู้ไม่ไหวว่ะ มัน ผมผมเอาเน้นที่แบบว่าความสบายปิดม่อนไวๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ผมก็จะเป็นช่วง ผมจะลงช่วง สี่สิบถึงสี่สิบห้า แทนประมาณนี้ เพราะว่าก็ลงเอาได้อัพกิบได้เลเวล แล้วก็อย่างคือไม่ตายด้วย ไม่ไม่ได้ ไปเครียดเหมือนอันนู้นอะเออ เราเล่นแบบฟาร์มสบายๆดีกว่าเนาะ โอเคครับมาลองดูกันเดี๋ยวดันนี้ดันอะไรผมขอดูก่อนนะยามยาม มาใช้บีดนะ ตัวนี้ผมเป็นบีดอยู่แล้วเนาะ โอเค กดกำยาซะหน่อยเพื่อความสดชื่น อ่าตัวนี้เป็นเพิ่มเกาะสองร้อยครับผมไปเลย โอ้ผมชอบดันนี้มากเลย มันเป็นสัตว์ แล้วก็มันมันมันแคบด้วย คือดันที่เกลียดเลยนะ คือดันที่มันเป็น ดันที่มันเป็นผีใสๆอ่ะ เออ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ดันที่มันเป็นผีใสๆ แม่งโคตรเครียดดันนั้นอ่ะผมบอกเลย มันไม่ มันไม่มารวมกันเว้ยพอมันเจอหน้าเรา มันก็ยืนอยู่ที่เดิมแล้วก็ลุมยิงเราอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยจะ หัวร้อน หัวร้อนนิดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยยังไม่โดนแมงมุมหลบหลังเสา แมงมุมจุ โอ้โอ้โอ้ มีเลือดระเบิดโอ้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 ไม่ทันอ่ะไปยิงไม่ทัน จริงๆไม่ต้องหลบนะครับก็รีบไปตีมันนะ รีบไปตีมันก็จะไม่แตก หมายถึงมันจะไม่แตกเราอะแตก <laughs> ถ้าเราเปิดกุญแจมาแล้วได้ด้านไหนที่แบบว่ามันมันดูทรงยากๆเนาะอย่างเช่นภารกิจที่ไม่ให้มันให้ทำยากหรือว่า monster มันยากเนี่ยเออ คุณก็พยายามรีบเก็บภารกิจไปแต่ถ้าด้านไหนที่แบบว่า มันมัน มันง่ายอ่ะมอนมันดูน่าตีอะไรอย่างเงี้ยเออคุณก็ เก็บมอนไปด้วยให้หมดเพราะว่าจะได้เลเวลเนาะ ทีนี้ผมไม่ค่อยวิ่ง Helltide นะเบื่อ มันแหลกอะ Helltide อ่ะ โอ้โห Shadow Step มาโคตรสวย ยิงผิดด้านเฉย <laughs> อะไรอ่ะ ขยับไม่ได้สักเลย แต่เรามีชัก โอ้ ไปหวันได้ยืนอยู่นะบอกเลย วันนี้ก็วันที่คืนที่สามสิบนะ นี่ผมเล่นตอนดึกตีสามกว่า ตอนกลางวันก็มีเกมเอ่ออะไรนะ อันดอนเปิดของกาลิน่าแต่ว่าไม่ได้เล่นครับผม เพราะว่าเคยเล่นตอนมันทดสอบไปแล้วมันค่อนข้างเสียเวลาเนาะหนึ่งชั่วโมงยังไปไม่ถึงไหนเลยก็เลยเออยังไม่เล่นดีกว่าผมมาเก็บเลเวลตัวนี้ดีกว่า เรา จะให้มันร้อยก่อน เราค่อยคิดก่อนว่าทำอะไรต่อ แต่จริงๆอ่ะผมอยากเล่นซ้อม ผมอยากเดินแล้วมีหิมะตกอ่ะ แล้วแบบว่ามอนเวอร์เออเออเออ monster ตายหมดเลย แต่ตัวนี้ตัว Rogue เนี่ย เก้าสิบห้าเนี่ยผมเล่นมา เล่นมาจะเดือนนะครับ เกือบเดือนนะคิดดูดิ เพราะมันเปิดเท่าไหร่มันเปิดวันที่สี่ว่าวันที่หกอ่ะ เออ เวลร้อยนี่มันก็นานเหมือนกันนะแล้วผมเล่นตัวเดียวนั่นไงไม่ได้เปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นด้วย โอ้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  โอ้โอ้ระเบิดระเบิด เนี่ยแต่ผมคิดว่าถ้าคุณถ้าคุณเล่นสายมีดอ่ะเออคุณก็ไป ไอ้สี่สิบห้ามันก็อาจจะง่ายไปสำหรับคุณหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ผมว่ามันก็โอเคแหละ เวลมันก็เท่าๆเราอะ ไม่รู้ลืมดูมอนเวลอะไรวะ คัดจมูกวะ มอนเวลเก้าเก้าอ่ะ ก็โอเคแล้วอ่ะ มันไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วไม่ได้ต่ำกว่าเรา เราเก้าสิบห้า เก้าเก้าห่างกันสี่เวลเนี่ยครับผมเอาแบบว่าห่างกันประมาณห้าเวล จริงๆผมอยากลงสี่สิบสามแล้วแต่กุญแจผมไม่มีเฉย สี่สิบห้าบางทีไปเจอ ตัวเราแพ้ทางมันก็ตึงอยู่ ไอ้หนอนไอ้หนอน แล้วตอนนี้ถึงไหนกันบ้างใคร ดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณแบบว่า คุณเล่นอาชีพอะไรเวลอะไรแล้วฝาก คอมเมนต์ให้ทีนะครับผม ไม่แต่ผมคิดว่าช่องผมอะมันมีแต่คนเล่น rogue มาดู <laughs> เพราะผมก็เล่นแต่ rogue อะผมก็รู้แค่ rogue อะผมก็ลงแต่คลิป rogue กันแหละ เนี่ยขอแค่เรายิง pen shot แล้วมันตายอ่ะอันนี้คือการ คือดันคือระดับที่เราสามารถฟาร์มได้สบายละ ถ้ายิงแล้วมันไม่แตกเนี่ย เหนื่อยผมบอกเลย เพราะว่ามานาเราจะหมดเนาะพอมานาเราจะหมดปุ๊บ ยิงไม่แรงอีก สุด แต่เอาจริงๆตั้งแต่ ตั้งแต่แปดสิบกว่ามา โอ้โอ้ติดเฟีย ตั้งแต่แปดสิบกว่ามาผมไม่ไม่ได้ของ ไม่ได้ของที่ดีกว่าเดิมมาเปลี่ยนเลยนะครับผม
I'm not ready yet.
โอ้โอ้ติด ติดใยเลย ยายายาเออ อี คือมันไม่ได้ของอะไรมาเปลี่ยนแล้วอันเดิมมันดีแล้วอย่างเงี้ย มันยังหาไม่เจอของแบบที่ ออฟดีกว่าเดิม ก็จะมีได้ของยูนิคที่เป็นของเดิมแหละแต่เลเวลมันสูงกว่าเดิมเนาะ ได้มีด บอสของ ตัวอย่าง เอ้ยเอ้ย ตัวนี้มันเก่งนะ โอ๊ย
I'm not ready yet.
มานานหมด อะไรอะไร นี่ผมสิบห้าเต็มละหนึ่งสองสามสี่ห้า เออ ก็ประมาณนี้นะครับกับการเก็บเลเวลช่วงหลัง ประมาณแปดสิบกว่าขึ้นมาเพราะว่าช่วงก่อนแปดสิบอะผมไม่ได้เก็บแบบนี้ผมไม่ได้ลง Nightmare เลยเพราะว่า ผมไปเดินทำนู่นทำนี่เดินเก็บไอ้ค่ารีโนเดินทำเปิดแผนที่เดินทำอะไรเงี้ยลง ไอ้เฮลไทยทำอะไรอย่างเงี้ย มีแค่ช่วงเนี้ยที่มาลงรัวๆนะแล้วก็ ประจวบเหมาะกับที่มันอัพ patch พอดีก็คือสามารถวาร์ปลงดันได้เลยเออทีนี้ก็เลยไม่ได้ไปไหนละทับกุญแจลงรัวๆอยู่อย่างเงี้ยแหละ ก็สนุกดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ครับผมยังไงก็ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับกับการลง Dungeon Nightmare tier สี่สิบเมื่อกี้ tier เท่าไหร่อ่ะไม่ได้ดูสี่สิบห้า ครับผมสวัสดีครับ